ผมก็พอเข้าใจได้นะผมทุกเกมที่อัปเดตมาเนี่ยมันก็จะต้องมีบั๊กโผล่ๆกันมาบ้างนะฮะแต่ว่าบั๊กนี้เนี่ยเป็นบั๊กที่ค่อนข้างที่จะน่าปวดหัวสำหรับคนที่กดใช้ skill บ่อยๆนะครับผมอย่างเหมือนผมคนหนึ่งที่ชอบเล่นแดดนะครับผมหรือ skill ไม่รู้แหละว่าน่าจะเป็นทุกคนนะผมว่ามีอาการที่แบบว่ากด skill ไม่ติดนะฮะกดไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่สามารถแบบใช้งาน skill ได้เพราะว่ามันบั๊กครับมันต้องมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งก็คือการต้องหยุดนิ่งก่อนค่อยกด skill นะผมด้วยปกติ patch ที่แล้วเนี่ยคือเราเดินปกติเราก็สามารถกดใช้ skill ได้เลยใช่ไหมผมแต่ว่า patch นี้เนี่ยไม่รู้ว่าบั๊กหรือเขาตั้งใจทำนะก็คือบางทีต้องหยุดนิ่งก่อน skill ค่อยกด skill ได้นะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นตลอดนะฮะมันเป็นแค่บางช่วง แต่บางช่วงตรงนั้นน่ะคือเป็นบางช่วงที่แบบเรา fight อยู่เนี่ยเราไม่รู้สึกไม่ต่อเนื่องนะผม skill มันกดไม่ได้นะฮะบางทีกดไปแล้วมันก็ไม่ใช้งานให้ผมนะถ้าเกิดว่าผู้พัฒนาเกม Free Fire มาเห็นตอนนี้ก็คือผมบอกเลยว่าผมเป็นผู้ประสบภัยคนหนึ่งนะผมที่ประสบกับบั๊กนี้ค่อนข้างที่จะปวดหัวเลยนะผมแต่ก่อนนี่คือมันกดแล้วมันแบบอันนี้ได้ไงเขาเรียกอะไรกดในขณะที่เราวิ่งได้นะผมซึ่งมันเป็นอะไรที่มันดูดีอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันต้องหยุดนิ่งก่อนค่อยกดได้นะผมแต่ต้องบอกงี้ก่อนนะว่ามันเป็นแค่บางช่วงนะผมเป็นแค่บางช่วงนะแต่มันจะมีแต่ช่วงสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยเพราะว่ามันบั๊กเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเวลาที่เราแบบเดินอยู่แล้วเราก็จะกดใช้ skill นะฮะแล้วมันจะทำให้เราเสียจังหวะมากๆเลยนะผมถ้าเกิดว่าเราใช้ skill ไม่ออกนะผมก็คือเป็นไปตามที่เราแบบที่เราต้องการไม่ได้นะครับผมในช่วงระยะเวลานั้นๆนะก็เลยรู้สึกว่าบั๊กนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าแก้ได้ก็ให้แก้หน่อยนะผมผู้พัฒนาเกม Free Fire